สวัสดีครับ ผมวีระ กอบพระเครื่องนะครับวันนี้จะมาพูดถึง เหรียญเสาร์5นะครับทำไมถึงพูดถึงเหรียญเสาร์5เพราะว่าเหรียญเสาร์5เป็นเหรียญยอดนิยมและมีประสบการณ์มากมายนะครับสำหรับเหรียญเสาร์5ของหลวงปู่แผ้ว ปวโรวัดรางหมันจังหวัดนครปฐมนะครับเหรียญรุ่นเสาร์5ยันต์สวนสร้างไว้เป็นที่ระลึกวันเสาร์ที่5เดือน5ปีพ.ศ. 2555 ตรงกับปีมะโรง นะครับมีจำนวนการสร้างเหรียญทองคำนะครับจัดสร้าง36เหรียญครับชุดกรรมการนะครับจำนวน99ชุด4เหรียญ4เนื้อจะมีเนื้อเงินเนื้อนวะนะครับเนื้อทองฝาบาทและก็เนื้อทองแดงส่วนเนื้อเงินนะครับสร้าง 5,555 เหรียญเนื้อนวะโลหะจำนวนการสร้างก็ 5,555 เหรียญ ส่วนเนื้อฝาบาทสร้างไม่เยอะนะครับ 2,989 เหรียญเท่านั้นเองนะครับส่วนเหรียญทองแดงสร้าง 7,555 เหรียญแต่ละเนื้อก็มีความสวยงามแตกต่างกันออกไปมีเสน่ห์เป็นเหรียญที่สวยงามส่วนเรื่องประสบการณ์ผมจะไม่เล่าถึงนะครับว่ามีประสบการณ์เป็นมาอย่างไรนะครับให้ท่านผู้ชมหรือผู้มีจิตศรัทธาไปติดตามหาอ่านตาม YouTube ต่อไปที่ผมจะมาเล่าถึงก็การดูเหรียญเสาร์5ยันต์สวนนะครับคอนเซปต์ที่ว่ารู้ก่อนเช่าเราจะได้ไม่โดนหลอกนะครับ พูดมาข้างต้นเป็นเหรียญที่สร้างไม่มากแล้วก็เป็นเหรียญมีประสบการณ์ฉะนั้นเหรียญที่มีประสบการณ์สูงๆนะครับก็จะมีที่ทำลอกเลียนหรือว่าก๊อปพิมพ์ทำซ้ำนะครับเครื่องไม้เครื่องมือทุกวันนี้จะค่อนข้างทันสมัยนะครับการทำซ้ำก็จะละไม้คล้ายคลึงถ้านักสะสมรุ่นใหม่ๆอาจจะโดนหลอกได้นะครับถ้าเราไม่รู้รายละเอียดของเหรียญฝากท่านผู้ชมทุกท่านนะครับต้องติดตามรับชมให้จบนะครับแล้วท่านจะรู้ว่ารายละเอียดของเหรียญมีความสำคัญตรงไหนที่จะเอาไว้เปรียบเทียบกับเหรียญที่ทำก๊อปขึ้นมานะครับเพื่อเป็นแนวทางในการเช่าหาในอนาคตนะครับ ก่อนอื่นเลยเราต้องเห็นเหรียญแท้หน้าตาของเหรียญเป็นยังไงหน้าเหรียญเป็นยังไงหลังเหรียญเป็นยังไงนะครับถ้ายังไม่มีนะครับก็ติดตามชมและศึกษาไปพร้อมๆกับผมนะครับเดี๋ยวผมจะบอกรายละเอียดนะครับที่ผมถืออยู่นี่เป็นเหรียญเงินนะครับ ก่อนอื่นต้องขออนุญาตเจ้าของเหรียญนะครับ ที่ได้เอามาทำเป็นคลิปความรู้ให้ศึกษานะครับก็ขอขอบคุณเจ้าของเหรียญครับ ด้านหน้าเหรียญนะครับมาดูบนห่วงก่อนบนห่วงจะเป็นห่วงตันนะครับ วงในห่วงจะเป็นเลข5นะครับนั่นหมายถึงเสา5แล้วก็วงนอกจะเป็นรูปกงจักรนะครับ นี่คือจุดสำคัญอีกจุดหนึ่งนะครับ ให้สังเกตฟอนต์เลข5นะครับ เวลาท่านดูเหรียญให้สังเกตจำให้แม่นนะครับบนเหรียญก็จะเขียนว่าหลวงปู่แผ้ว ปวโรวัดรางหมัน นะครับดู ใบหน้าของหลวงปู่หน้าตาหลวงปู่เป็นยังไงนะครับ ริ้วรอยบนใบหน้า นะครับ เหรียญแท้นี่จะคมครับเส้นคมชัด ริมฝีปากก็จะเป็นเส้นขอบ ริมฝีปากชัดเจนไม่ว่าริมฝีปากบนริมฝีปากล่างนะครับริ้วรอยเส้นต่างๆมีความ เหมือนหลวงปู่มากๆแล้วก็ด้านล่างของเหรียญนะครับเขียนว่าเสา5แล้วก็จะมีโค้ด run number นะครับ อยู่บนไหล่ขวาของหลวงปู่ซ้ายมือเรานะครับ จะ ตอกว่าหลวงปู่แผ้วนะครับ จุดนี้ก็สำคัญนะครับ ทุกท่านต้องจำตำแหน่งที่ตอกแล้วก็ฟอนต์ตัวหนังสือที่เอามาตอกนะครับ ว่าคำว่าหลวงปู่แผ้วเนี่ยเป็นยังไงนะครับจำให้ติดตานะครับโค้ด ไหล่ซ้ายของหลวงปู่อยู่ขวามือเรานะครับด้านขวามือเราก็ ตอก ปวโรนะครับ จุดนี้ก็สำคัญอีกจุดหนึ่งนะครับที่จะเอาไปเปรียบเทียบ ถ้าเห็นเหรียญแท้ก็เราจะรู้ได้ว่าถ้าเรามีเหรียญก๊อปขึ้นมาฟอนต์ตัวหนังสือ แน่นอนคงจะไม่เหมือนของแท้นะครับถ้าเราจำของแท้ได้ เราก็จะจับผิดเหรียญที่ทำก๊อปขึ้นมาได้นะครับ จะขาดไม่ได้เลยคือโค้ดชัดเจนมากนะครับโค้ดชัดเจนมากด้านหน้าเหรียญนะครับโค้ดตัวนี้จะตอกอยู่บนสังฆติ นะครับ จะคล้ายๆผอพึ่งนะครับ ม้วนหางเป็นหัวเลข5นะครับหางเลข5นี้ก็จะคล้ายๆยันอุณาโลมนะครับ ขึ้นไปสวยงามคมชัดนะครับจุดนี้เป็นจุดสำคัญอย่างมากๆนะครับ ทุกท่านต้องจำให้ติดตานะครับเหรียญทุกเหรียญ จะ run number อาจจะไม่ตอกตำแหน่งเดียวกันนะครับแต่ตำแหน่งตอกโค้ดหลวงปู่แผ้ว ปวโรนี่ก็จะอยู่บนไหล่นะครับมาดูด้านหลังเหรียญนะครับ ด้านหลังเหรียญนี่ก็มีความสำคัญนะครับอยู่ตรงกลาง ก็จะเป็นยันต์สวนนะครับอยู่ข้างล่างคำว่าพิเศษนะครับ พิเศษมีสองฝั่งนะครับแล้วก็เป็นตัวอักขระ ส่วนอยู่ในวงอีกชั้นหนึ่งก็จะ เป็นตัวอักษรเขียนไว้ว่าสร้างไว้ให้เป็นที่ระลึกเสาร์5นะครับ ส่วนด้านล่างเหรียญในวงรีอีกชั้นหนึ่งนี่ก็จะบอกว่าตำบลนะครับ กลางพิกุลอำเภอกำแพงแสน จังหวัดนครปฐม2555 ปีที่สร้างนั่นเองนะครับ ทุกท่านก็ต้องดู ความเรียบร้อยของเหรียญ เหรียญแท้นะครับ ก็จะมีความสวยงามของเหรียญตามธรรมชาติเหรียญปั๊มนะครับ ก็จะมีความสวยงามที่ มีรอยเสี้ยน การแกะบล็อก นะครับ ที่ชัดเจนนะครับ มาดูรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับ ที่เป็นจุดสำคัญอีกอย่างหนึ่งนะครับ นั่นก็คือเส้นเสี้ยนครับ หรือว่าเส้นขนแมว นะครับ ที่เกิดขึ้นจากการแกะบล็อกแกะแม่พิมพ์ ซึ่งเส้นเสี้ยนเหล่านี้จะขึ้นตามผิวของเหรียญนะครับ ไม่ว่าจะเป็นขอบหรือในผิว ไม่ว่าจะเป็นด้านหน้าด้านหลังนะครับท่านก็ ลองใช้กล้องส่องดูในเหรียญแท้นะครับว่าเป็นยังไงขึ้นแบบไหนนะครับ แล้วก็เอาไปเปรียบเทียบ เมื่อท่านเจอเหรียญอีกเหรียญท่านคิดว่าท่านจะ สะสมนะครับ ท่านก็ลองไปเปรียบเทียบดูนะครับ ตรงนั้นนะครับ ไม่ว่าจะเป็นด้านหน้าด้านหลัง ให้ดูประกอบกันหลาย ๆ อย่างนะครับ ไม่ว่าจะเป็นโค้ดหลวงปู่แผ้ว ก็โค้ดปวโร โค้ดเลขเสาร์5เลขโค้ด ที่ run number นะครับ ฟอนต์ตัวหนังสือต่างๆ เหล่านี้นะครับ ท่านจำเหรียญแท้ให้แม่น ๆ นะครับ แล้วท่านจะจำได้ติดตา เมื่อท่านไปเห็นเหรียญ อีกเหรียญถัดไป ท่านจะมีจุดสังเกตเหล่านี้ นะครับ ก็ฝากนะครับ ท่านผู้ชมทุกท่านที่ติดตามรับฟังรับชมจนท้ายคลิปนะครับ กดไลค์กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นแนวทางในการทำคลิปต่อๆไปนะครับ สำหรับผมเองถ้าผิดพลาดประการใดก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับสำหรับท่านผู้ที่มีความรู้กับเหรียญเสาร์5ยันต์สวน ก็ให้ท่านลงคอมเมนต์ใต้คลิปนะครับ เพื่อเป็นแนวทางให้กับนักสะสมรุ่นใหม่ ที่จะนำไปเป็นข้อเปรียบเทียบ ในการเช่าหาหรือสะสม จะได้สะสมแต่เหรียญแท้ต่อไปนะครับ ก็ขอจบคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้ สวัสดีครับ